สวัสดีครับเจอกันแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะครับลูกค้าครับอ่าเป็น KOMATSU รุ่น WA สี่ร้อยเจ็ดสิบ รุ่น ห้า นะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับนี่นะก็ตามชื่อต้นคลิปเลยนะฮะเป็น KOMATSU WA สี่ร้อยเจ็ดสิบ รุ่น ห้า นะเรียกได้ว่าตัวรุ่น ห้า ตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นนี้พิมพ์นิยมนะฮะอีกตัวหนึ่งเลยของลูกค้าหลายๆท่านเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเจ้ารุ่น ห้า ตัวนี้นะครับเขาเป็นรุ่นที่เอ่อเรียกได้ว่าเป็นนะฮะเป็นรถที่ได้โฉมใหม่นะฮะ body โฉมใหม่นะครับแล้วก็พวกการทำงานของเขาเนี่ยเป็นโฉมใหม่นะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยยังคงความดูแลรักษาง่ายไว้อยู่นะฮะเพราะว่าเจ้าตัวรุ่น ห้า แบบนี้นะครับผมเขาจะยังคงใช้งานเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ direct ธรรมดาอยู่นั่นเองนะครับอ่าพอด้วยความที่เขาเป็นเครื่องยนต์ direct ธรรมดาอยู่เนี่ยนะครับลูกค้าครับพวกการดูแลรักษาการบำรุงนะฮะหรือว่าการหาช่าง service หาช่างมาแต่นั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ยังทำได้ค่อนข้างง่ายอยู่นั่นเองนะครับอ่าได้โฉมใหม่ความไวในเหมือนรุ่นใหม่นะแต่ว่ายังคงดูแลรักษาง่ายอยู่นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับอ่าเป็น WA สี่ร้อยเจ็ดสิบ รุ่น ห้า นะแล้วก็พูดถึงเครื่องยนต์แล้วเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องยนต์ของเขาก่อนเลยนะฮะในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยแน่นอนเขาเป็นรถตักไซส์ที่เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU นะฮะ หก ดี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็เป็นเครื่อง หก สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับอ่าเครื่อง หก สูบเทอร์โบนะแล้วก็ขนาดเครื่องของเขาเป็นตัว หก ดี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับอ่านี่นะฮะอันนี้จะเป็นสภาพในฝั่งเทอร์โบของเขานะครับลูกค้าครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่นะสภาพเครื่องเนี่ยมาแห้งสวยกริบดีมากๆนะตัวนี้นะครับอ่าไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนไหลออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่นะฮะหน้าตาด้านหลังก็จะประมาณนี้แล้วก็แน่นอนด้วยความที่เขาเป็นรถที่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะพัดลมด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะใช้เป็นระบบใหม่นะครับเขาจะใช้งานระบบพัดลมเนี่ยเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่นั่นเองนะครับความเร็วรอบของเขาเนี่ยก็จะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์ของเขานะครับก็คือหมุน auto เลยนะฮะถ้าเกิดยิ่งเครื่องร้อนเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ยิ่งหมุนแรงมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดเครื่องไม่ค่อยร้อนนะครับเขาก็จะเบารอบของเขาเองนะครับอ่าก็ดีมากๆนะเป็น auto ไปเลยนะครับนี่นะยางเจ้าตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะเหมือนเขาใส่ยางใหม่มาให้เลยนะครับแล้วก็สภาพเนี่ยสวยทั้งสี่เส้นเลยนะครับเป็นยาง Bridgestone นะฮะยางญี่ปุ่นแท้ๆแบบนี้เลยนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดลูกค้าไปซื้อแบบว่ามือหนึ่งนะฮะของญี่ปุ่นแท้ๆเนี่ยต้องมีเส้นหนึ่งเนี่ยเกือบแสนนะตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ยางเนี่ยเป็นยางเบอร์ ยี่สิบหกจุดห้า ยี่สิบห้า นะก็จะเป็นเบอร์ยางมาตรฐานเลยนะครับของเจ้าตัวรถตัก สี่ศูนย์ แบบนี้นะครับนี่นะฮะหล่อมากนะครับคันนี้นะฮะอ่าโอเคเดี๋ยวมาดูสภาพในส่วนของหัวฉีดกันบ้างนะครับผมนี่นะฮะ นะครับแห้งสวยดีทั้งสองฝั่งนะแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าทำงานได้แน่นและก็นิ่มดีมากๆนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะฮะออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับเนี่ยนะฮะคันส่งคัสซีเจ้าตัวนี้สวยมากนะบอกเลยนะครับเนี่ยนะฮะแห้งเนียนทุกจุดนะครับ อ่าสวยนะฮะคันนี้นะครับแขนเขินนี่ก็รอยร้าวรอยดามเนี่ยไม่มีเลยนะฮะลูกค้าครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับด้วยความที่นะฮะเจ้าของเก่าของเขาเนี่ยดูแลรถค่อนข้างดีเลยนะครับเขาจะมีตัวยางนะฮะตัวนี้เนี่ยนะครับเอาไว้กันพวกเศษวัสดุนะฮะที่หน้างานของเขาเนี่ยนะฮะเข้าไปอุดตันตรงสลักเนี่ยไว้หมดเลยนะครับเนี่ยนะฮะมีทั้งสองจุดเลยนะถือว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษารถค่อนข้างดีมากๆเลยนะตัวนี้นะครับอ่าสวยมากนะคันนี้นะครับบุ้งกีก็มาสวยเนื้อเต็มแบบนี้เลยนะแล้วก็ขนาดของเขาเนี่ยนะเขาจะเป็นรถตักที่มีขนาดสี่คิวครึ่งนะครับอ่ารหัสสี่เจ็ดศูนย์นะครับก็จะเป็นรถตักสี่คิวครึ่งนั่นเองนะครับ สี่จุดห้า คิวนะครับนี่นะฮะสวยมากนะครับคันนี้นะครับแขนนะฮะเบิ่มเริ่มเลยนะฮะแล้วก็ไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับนี่สวยมากนะครับ อ่าใส่หมวกด้วยนะฮะเท่มากนะนี่นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูสภาพเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์นะฮะตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นระบบเกียร์ torque นะครับแน่นอนด้วยความที่เขาเป็นรถไซส์ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเกียร์ torque นะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นรถรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะเขาจะมีฟังก์ชันนะฮะเกียร์เอ่อเกียร์ของเขาเนี่ยเป็นเกียร์เอ่อออโต้นะครับมาให้เราได้ใช้งานด้วยนะก็คือเราสามารถเลือกได้สองแบบเลยนะครับว่าจะใช้งานเป็นเกียร์ manual แบบรุ่นเก่าก็ได้หรือว่าเราใช้เป็นงานเป็นเกียร์ออโต้ก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลือกได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของรถที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับผม นี่นะฮะเป็นเกียร์ torque เดิมนี้เลยนะครับสภาพเกียร์เนี่ยก็ถือว่าแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราปิดฝาเครื่องนะลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะฮะมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มแล้วก็แรงเกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไปเดี๋ยวเราตัดเข้าไปเลยนะครับนี่นะครับผมถัดเข้ามาด้านในนะครับอันนี้จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สี่ร้อยเจ็ดสิบ รุ่น ห้า คันนี้นะครับผมนี่นะฮะอ่าเบาะของเขาเนี่ยก็หุ้มพลาสติกนะฮะกันเศษฝุ่นเศษวัสดุอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับเผื่อคนขับตัวเปื้อนนะครับก็มีตัวพลาสติกนะฮะหุ้มกันไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็พอมีพลาสติกหุ้มกันอย่างนี้นะฮะพวกสภาพเบาะเบื่อภายในของเขาเนี่ยจะสภาพดีมากๆนะนี่นะครับอ่าภายในนี้แบบไม่มีขาดเลยนะลูกค้าครับนี่เจ้าของเก่ารักษารถจริงนะคันนี้นะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็ด้านข้างตัวนี้นะฮะ control ของเขาก็จะใช้งานเป็นระบบ control คู่แบบนี้นะครับแน่นอนเป็นรถตักที่เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับเขาก็จะเน้นความปลอดภัยเน้นความ safety เป็นหลักนะก็จะใช้งานเป็น control คู่แบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์นะฮะออโต้ manual นะครับที่อาจบอกว่าเราสามารถเลือกใช้งานได้เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตายตัวเลยนะฮะ manual นะฮะแล้วก็เป็นออโต้นะครับตัวนี้ก็สามารถเลือกปรับใช้งานได้นะครับแล้วแต่คนขับถนัดได้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาลองแบบ manual ให้ดูก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวขอ test ปั๊มก่อนนะครับ ครับ นิ่มๆนะครับ กดตัวก็ลอยขึ้นได้สบายๆนะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ อ่าในส่วนของปั๊มก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะ ถือว่าทำงานได้แรงดีมากๆนะครับ แล้วก็ความไวเนี่ยโอ้โหไวจี๊ดจ๊าดมากๆนะตัวนี้นะครับอ่าเป็นรถไซส์ใหญ่ก็จริงนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นรถที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะฮะความไวของเขาเนี่ยไม่เหมือนตัวใหญ่รุ่นเก่าๆแล้วนะฮะตัวนี้จะค่อนข้างไวนะครับแล้วก็ความคล่องแคล่วคล่องตัวเนี่ยจะค่อนข้างเยอะกว่ารุ่นเก่าๆนะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันในส่วนของเกียร์นะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะมีมาให้เราทั้งหมดสี่เกียร์นะครับเดินหน้าสี่เกียร์แล้วก็ถอยหลังสี่เกียร์ตามนี้เลยตามสไตล์เกียร์ทอล์กนะเดี๋ยวเราจะไล่ตั้งแต่เกียร์หนึ่งนะครับไล่ไปให้ดูเลยนะครับ นะครับ สองนะครับ สามนะครับ ไม่พอนะครับ <laughs> เอาใหม่นะครับไปหลังก่อนนะครับเกียร์หนึ่งนะ สองนะครับ สามนะครับ เออแล้วก็เกียร์สี่นะฮะ นี่นะครับอ่าใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะเดี๋ยวลากเกียร์สี่เดินหน้าให้ดูนะครับนี่นะฮะโอ้โห แทบไม่ต้องรอรอบเลยนะครับนี่นะครับ แรงของเกียร์เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าทำงานได้แรงดีมากๆนะตัวนี้นะครับแล้วก็รอบการทำงานของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าไวจี๊ดจ๊าดดีมากๆนะก็ถ้าเกิดลากเกียร์สี่ให้ดูนะครับเนี่ยนะฮะแป๊บเดียวนะครับมาเลยนะฮะ เนี่ยนะครับ อ่าเกียร์นี่แรงมากนะใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะหนึ่งสองสามสี่เข้าได้ปกติหมดนะครับแล้วก็จังหวะการเปลี่ยนเกียร์ของเขาเนี่ย smooth ดีมากๆนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวลูกเกียร์เลยนะเนี่ยนะครับ อ่านิ่มมากนะครับเบรกดีนะตัวนี้นะครับ เหยียบทีเดียวอยู่นะครับนี่นะครับพวงมาลัยอย่างที่บอกนะครับเป็นรถตัวใหญ่นะครับแต่ว่าพอเป็นรุ่นใหม่เนี่ยโอ้โหคล่องแคล่วคล่องตัวขับนิ่มสุดๆเลยนะตัวนี้นะครับ <laughs> โอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test นะฮะคร่าวๆนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะของเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สี่ร้อยเจ็ดสิบ รุ่น ห้า คันนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะครับผมเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สี่ร้อยเจ็ดสิบ รุ่น ห้า คันนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับผมอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะฮะตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดนะครับให้ลูกค้าเห็นภาพการชัดของเขาเนี่ยส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็น สี่เจ็ดศูนย์ รุ่น ห้า ที่มาสุดมากๆนะฮะยางเยิงนี่โอ้โหหน้าตานี่เหมือนใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยเจ้าของเก่าถือว่าดูแลรถค่อนข้างดีมากๆนะตามตัวลงสลักเนี่ยเขามีตัวยางนะฮะกันพวกเศษวัสดุเนี่ยมาให้หมดเลยนะครับอ่าถือว่าเจ้าของเก่าดูแลรถดีนะฮะแล้วก็รถเนี่ยสภาพสวยแรงดีพร้อมลุยงานได้เลยนะครับอ่าพร้อมใช้นะตัวนี้นะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขานะฮะตัวนี้เนี่ยน่ารักมากๆนะอยู่แค่ล้านปลายเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ตัวนี้นะครับกับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สี่ร้อยเจ็ดสิบ รุ่น ห้า คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ